ป้องกันมะเร็งด้วย สิบสอง ผักและผลไม้ที่มีดีที่เราอาจจะยังไม่รู้ อุ้ยหลายคนถามคำถามมาพี่ปลาทำยังไงดีเนี่ย บางครั้งได้ยินว่าคนเป็นมะเร็งมากมาย อยากป้องกันการเกิดมะเร็งด้วยผักและผลไม้ที่หาง่ายใกล้ตัว วันนี้มีคำตอบให้แล้ว หลังจากฟังคลิปนี้จบ แล้วเราจะรู้เลยว่าผักและผลไม้อะไรบ้างที่สามารถป้องกันการเกิดมะเร็งได้ ต้องรีบหามาทานกัน อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา และเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เรามาฟังกันเลย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆวันนี้ ผักและผลไม้ สิบสอง อย่างนั้นมีอะไรบ้าง แน่นอนหลายคนคงไม่มีใครอยากจะเป็นมะเร็ง และพยายามหาวิธีการที่จะทำอย่างไรก็ได้ที่ที่จะไม่เกิดปัญหาเหล่านี้ การรับประทานก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ จะช่วยในเรื่องนี้ได้ เรามาดูซิว่าผักและผลไม้อะไรบ้าง ที่เราควรจะรับประทานกัน ข้อที่หนึ่งองุ่น โอ้โห องุ่นมีข้อดีอย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนองุ่น ในองุ่นมีสารที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิด ที่สามารถป้องกันมะเร็งได้อาทิ ในองุ่นสีเขียวจะมีคาเทชิ และเทโรสปิน ที่สามารถช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ มะเร็งเต้านม และมะเร็งต่อมลูกหมาก ในองุ่นแดง มีสารเลสเวอร์ทรอลที่มีคุณสมบัติช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ยับยั้งการเจริญของเซลล์มะเร็ง ทำลายพิษของสารก่อมะเร็งและฟลาโวนอยด์ที่ช่วยในการกำจัดสารพิษต่างๆ และในองุ่นดำที่มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยกำจัดสารพิษในร่างกายได้ โอ้โห รู้อย่างนี้ รีบหาองุ่นมารับประทานกันเลย สอง แอปเปิล โอ้โห แอปเปิลผลไม้ที่หลายคนชอบมันมีประโยชน์อย่างไร แน่นอนแอปเปิลเป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพอย่างมาก เพราะในแอปเปิลมีสารต้านอนุมูลอิสระจำนวนมากที่พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ยังมีสารฟลาโวนอยด์ที่มีหน้าที่ช่วยกำจัดสารพิษในร่างกาย สามารถช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อีกด้วย ข้อที่สาม กีวี กีวีดีอย่างไรและมีผลดีอย่างไร อ่า ถ้าเราจะทานกีวีเราต้องรู้ประโยชน์ของมัน มาฟังกันเลย กีวี กีวีพี่ปลาบอกเลยว่าเป็นผลไม้ที่มีวิตามิน A C E สูง อีกทั้งในกีวียังมีสารแอนตี้ออกซิเดนต์ช่วยลดอัตราเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งด้วย ข้อที่สี่ มังคุด มังคุดได้ยินชื่อเลยว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้ เชื่อไหมคะว่ามังคุดประกอบไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมาย โอ้โห ทั้งวิตามิน บี วิตามิน ซี แคลเซียม ธาตุเหล็กฟอสฟอรัส อีกทั้งในมังคุดยังมีสารแซนโทน ซึ่งคุณสมบัติทางการแพทย์คือมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบ และสามารถสมานแผลรักษาเซลล์มะเร็ง แน่นอนเลย เราต้องรีบหามังคุดมาทาน อ่า แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่หน้า อาจจะยังแพงอยู่ ก็รอให้ถึงหน้ามังคุด แล้วเราก็ต้องไม่ลืมที่จะทานมังคุดราชินีแห่งผลไม้ ข้อที่ห้า กล้วย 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 อ่า อยากจะมีชีวิตอยู่อย่างกล้วยกล้วย ทำอะไรได้กล้วยกล้วย และกล้วยยังมีประโยชน์ในการป้องกันการเกิดมะเร็งมาฟังกันเลย แน่นอนกล้วย อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่นวิตามิน เอ วิตามิน บี หก บี สิบสอง วิตามิน ซี ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส โปรตีน คาร์โบไฮเดรต อีกทั้งในกล้วยยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งพบเลยว่ามีการศึกษาหลายอย่างที่บอกว่ากล้วยที่สุกเต็มที่ จะมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่ามีคุณสมบัติต่อต้านมะเร็ง ยิ่งรับประทานกล้วยที่สุกงอมมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้เกิดภูมิต้านทานมากขึ้นเท่านั้น อื้อหือ วันนี้เรารับประทานกล้วยกันหรือยัง ข้อหก ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่มีประโยชน์อย่างไร โอ้โห แค่ได้ยินแล้วเราอยากทาน แต่ถ้าเรารู้ว่ามีประโยชน์อย่างไร เรายิ่งอยากทานมากขึ้น แล้วผลไม้ตระกูลเบอร์รี่มีประโยชน์อย่างไรมาฟังกันเลย ใช่เลย ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินซี ทั้งนี้มีผลการศึกษาวิจัยมาแล้วพบว่ามีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมและมะเร็งลำไส้ ซึ่งผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ได้แก่แบล็คเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอร์รี่ โกจิเบอร์รี่ และเชอร์รี่ ข้อที่เจ็ด มะละกอ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ มะละกอมีประโยชน์มากมายดังนี้ มะละกอเป็นผลไม้ที่สามารถนำมาทำอาหารได้หลากหลาย ทั้งเมนูคาวและหวาน อีกทั้งยังอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิด นอกจากผลมะละกอจะมีประโยชน์แล้ว ในส่วนของใบมะละกอก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วย เพราะมีการศึกษาพบว่าสารต้านมะเร็งที่สกัดจากใบมะละกอสามารถทำลายเนื้องอกที่ปากมดลูก เต้านม ตับปอด และตับอ่อนได้อีก โอ้โห มีประโยชน์มากมายจริงๆ และที่สำคัญเรามาดูเลยว่าผักผลไม้ตัวต่อไปคืออะไร แปด แครอท แครอทอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนและวิตามินต่างๆ อาทิวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง วิตามิน ซี วิตามิน อี นอกจากนี้แล้วในสารแครอทมีสารฟอร์คาลินอลที่มีส่วนประกอบหรือมีฤทธิ์ต้านเซลล์มะเร็งได้เป็นอย่างดี ข้อที่เก้า มะเขือเทศ โอ้โห ใครที่อยากทานมะเขือเทศบำรุงผิว แล้วถ้ายิ่งรู้ว่ามะเขือเทศมีประโยชน์ในการป้องกันมะเร็งนี่จะยิ่งอยากทานมากขึ้น เรามาฟังกันเลย มะเขือเทศ อุดมไปด้วยไลโคโปรตีนที่สูงมาก ซึ่งไลโคปีนนั้นสามารถช่วยลดอัตราเสี่ยงการเป็นมะเร็งหลายชนิด โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมาก และอยากจะบอกเลยว่าลดอัตราการเสี่ยงการเกิดมะเร็ง ในคนที่รับประทานมะเขือเทศในปริมาณมากๆ โดยเฉพาะมะเร็งปอดและมะเร็งช่องท้องอีกด้วย แน่นอนรีบหามะเขือเทศมารับประทานกัน ข้อที่สิบ สิบ สิบ กะหล่ำปี กะหล่ำปีเป็นผักที่หลายคนชอบทานมากแต่อย่าลืม ต้องล้างให้สะอาด และที่สำคัญกะหล่ำปีมีประโยชน์ในการป้องกันการเกิดมะเร็ง เรามาฟังกันเลย เราทานกะหล่ำปีแล้วได้ประโยชน์อย่างไร แน่นอนเลยกะหล่ำปีอุดมไปด้วยแคลเซียมธาตุเหล็กฟอสฟอรัสสังกะสีและวิตามินต่างๆมากมาย ซึ่งกะหล่ำปีมีสรรพคุณในเรื่องของการช่วยในการป้องกันลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง อีกทั้งยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งอีกด้วย สิบเอ็ด หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ซึ่งหลายคนชอบรับประทานเพราะมันอร่อยมาเจียวไข่นี่สุดยอดเลย และประโยชน์ของเขาคืออะไร หอมหัวใหญ่อุดมไปด้วยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ธาตุเหล็ก แคลเซียม ฟอสฟอรัส สังกะสี วิตามิน บี วิตามินซี อีกทั้งยังมีสารแอนตี้ออกซิเดนต์สูงมาก ซึ่งมีสรรพคุณช่วยป้องกันและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งต่างๆได้ โดยเฉพาะมะเร็งตับและลำไส้ สิบสอง กระเทียม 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 กระเทียมมีประโยชน์อย่างไรบ้าง แน่นอน เยี่ยม กระเทียมแม้จะมีกลิ่นฉุนจนหลายคนไม่ชื่นชอบรับประทาน แต่กระเทียมก็มีประโยชน์มากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือสรรพคุณ ช่วยในการป้องกันมะเร็ง ซึ่งจากการศึกษาพบว่า กระเทียมมีสารที่ช่วยลดการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แค่ฟังเราก็รู้แล้วว่ามีประโยชน์มากมายจริงๆ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าการรับประทานอาหารต่างๆของเรามีส่วนมากในการเกิดมะเร็ง หรือไม่และนอกจากนี้การพักผ่อนให้เพียงพอ การดูแลสุขภาพร่างกายของเราด้านจิตใจไม่เครียดจนเกินไป และที่สำคัญปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้ เรามาดูแลสุขภาพด้วยกันมาทานอาหารที่ดี แล้วเราจะรู้ว่าสุดยอดจริงๆ อย่าลืม มีข้อสงสัยใดๆ เขียนคอมเมนต์ เขียนข้อคำถามไว้ในใต้คลิปนี้แล้วพี่ปลาจะมาตอบให้ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ แล้วเรามาดูแลสุขภาพด้วยกัน เพื่อเตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพดีพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ